สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับการเล่น Cosmoteer กันนะครับผม เกมโปรดของผมในปีนี้ วันนี้อย่างแรกเลยก็คืออยากที่จะอัปเกรดยานนะครับผม อาจจะสร้างเป็นยาน Large Cannon แล้วก็ ยานเล็กของเราเนี่ย มันเคลื่อนที่ไม่ดีเลยอ่ะ อาจจะปรับการเคลื่อนที่ของยานเล็กด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ trick ให้ดูนะครับผม trick ของอันนี้ก็คือถ้าเราย้ายได้นะครับผม เราย้ายแกน symmetry ได้ ถ้าเราย้ายมาตรงกลางเนี่ย เราก็จะมี symmetry ของ เลข เรียกว่าอะไรนะ เลขคี่ได้แล้ว โอเค ดีมาก แล้วก็จะมี base ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด เราต้องมี base ข้างหน้าด้วย เพื่ออะไร เพื่อที่ให้มี crew ที่อยู่ข้างหน้าตลอดเวลาแบบ เสริมเอา พวกกระสุนไปใส่ใน cannon ของเรานะครับ ตลอดเวลา โอเค อันนี้ก็จะเป็นยานใหม่ของเรานะครับผม ตอนนี้ก็รอ crew กลับเข้ามา อันนอเท ลอง top speed ลองดู top speed 64 ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่ ถ้าดีผมอยากได้แบบ top speed ประมาณ 80 อันนี้ก็จะลิงก์ได้ว่ามันควร supply ตรงไหนนะครับผม เราก็จะกดอันนี้ให้ supply ของไปให้ตรงนี้แทนนะ นี่ก็จะเป็น supply mode โอเค เพราะถ้ากระสุนเยอะเกินไปอ่ะ มันเสี่ยงระเบิดอ่ะเนาะ ถ้ามันแบบยิงมาข้างหลังอ่ะ ก็น่ากลัวอยู่ จริงๆอยากให้ข้างหลังมีเกาะเพิ่มด้วย เดี๋ยวสร้างเป็นบูปินก่อน แบบนี้เลย เกาะใหญ่ๆเลย ยาวๆเลย อันนั้นก็เป็นดีไซน์แบบที่2นะ งั้นเดี๋ยวเราไป ตี Defense Platform เก่าก่อน Defense Platform โอ้ย พูดแบบติดขัดอีกแล้ว Defense Platform ของ quest เก่าที่เรายังทำไม่เสร็จนะครับ เราไปตีอันนั้นก่อน เดี๋ยวเรามาดู cannon ใหม่ของเรานะครับว่า damage ของมันน่ะ มันจะเยอะขนาดไหน ไปละ ไปละ Oh my god Oh my god Oh my god เยอะมาก เนี่ยมันยิงทะลุได้ด้วยอ่ะ มันแบบ damage แรงเวอร์อ่ะ มีแค่อันเดียวมันก็เหลือเฟือแล้วอ่ะ ถ้าทะลุไปได้อีกนะ cockpit เกือบแตกแล้ว ถ้าทะลุตรงนี้ได้ ปุ้มปุ้มปุ้ม cockpit แตกเลย ได้ไหม โอเค ไม่เป็นไร มันเกือบถูกทำลายหมดแล้ว โอ้ double kill ได้ทั้ง reactor ได้ทั้ง cockpit นะครับผม สุดยอดเลยอะ ผมชอบมาก I like อ่ะ เก็บของ repair กระสุนเราจะถูกใช้เยอะมากละ เดี๋ยวเราจะต้อง สร้าง ammo factory แล้วเพื่อสร้างกระสุนเอง ไม่งั้นเราต้องซื้อกระสุนตลอดมันก็เสียเงินเยอะนะ โอเคครับผม ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราส่ง quest ก่อน แล้วก็ขายของ ส่ง quest อันนี้ได้เงินเยอะอยู่ 9,000 เนี่ย เยอะมาก อันนี้เขาให้ quest มาใหม่อีกอันหนึ่ง Rescue Red Tio Hero Station นะครับผม เหมือนว่า Station เพื่อนเราเนี่ยถูกโจมตีด้วยโจรสลัด เราก็ต้องไปช่วยเขา โดยที่มี Defense Platform 2 อันที่เราต้องทำลาย แล้วก็โจรสลัด 2 อันที่เราต้องตีนะครับผม ดีที่ทรัพยากรเราพอที่จะอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันก็จะไปขาย ดีมาก เลย โอเค งั้นเราอัปเกรดยานใหญ่ของเราละ โดยการที่เรามี thruster เยอะมาก อ๋อ ตรงนี้มัน เดินไปไม่ถึง อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเพิ่ม corridor นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็อาจจะมีบล็อกหนึ่งไว้ป้องกันด้านหลัง แบบนี้ ปั๊บ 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 มีปีกนิดนึง โอเค เพื่อป้องกัน thruster ที่อยู่ด้านหลังนะครับ small thruster ด้านหลังตรงนี้ โอเค แล้วก็เราต้องการให้พวกนี้ทำงานใน cannon นะ คนที่ทำงานใน cannon เนี่ย cannon large cannon เนี่ย ต้องมี2คนนะครับผม งั้นมี2คนเพื่อเติมกระสุนนะดีละ 2คนเติมกระสุนก็คือ2คนนี้นะ แล้วก็2คนที่ operate cannon ยักษ์ ต่อมาเราจะอัปเกรดยานเล็กของเรา โดยการที่เราจะเพิ่ม thruster ให้เขา แล้วก็ เปลี่ยนเป็น medium ได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน เพราะถ้าเป็น medium เราก็ต้องปรับดีไซน์อีกแล้ว เพราะว่า มันเป็นแบบเลขคี่อะเนาะ แบบนี้ได้ไหม ขอดูราคาก่อน ปัญหาคือเงินไม่มีอะไรหรอก งั้นอย่างแรกเลย ไปเก็บเงินเพิ่มก่อน ไปทำ quest เพิ่มก่อน อ่ะ เราน่าจะสู้ทุกคนได้แล้ว ณ ปัจจุบันนะ แต่ว่าเราคงไป Rescue Lactihero Station ไม่ได้ เพราะว่า มีโจรสลัดทั้งสองอัน ตั้งสองอัน แล้วก็มี Defense Platform 2อัน น่าจะยาก สู้ยาก ทำไมไบค์ไม่ตามเราอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ เกิดอะไรขึ้น แปลกๆ ทำไมไบค์ครูหายหมดเลย เอ๊ะ ผมลืมว่ามันกลับเหรอ ฮะ ไม่ ออกซิเจนใกล้หมดแล้ว เฮ้ย โอ้ ตายแน่นอน เสียเงินละ ดูไม่ดีเอง ตายเลย ต้อง transfer crew ไปเพิ่มให้ไบร์ทหน่อย แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อ crew เพิ่มแล้วกันนะครับผม โอ้ถ้าจะซื้อคนเท่าไหร่เนี่ย 8,600 โอ้โห ขอ8คนก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเพิ่ม thruster ให้ก่อนเพราะว่า เหมือน thruster เราไม่พอเนาะ เสียใจ แอบเสียใจ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นไปซะ ทำได้แต่ move on ได้นะครับผม สู้กับโจรสลัด ไบค์ของเราไปหน้าแล้ว อ้าว อย่าไปยิงเพื่อนสิ อ้าว ถ้ายิงเพื่อนไม่โดน damage เหรอ อ้อ เพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร เราเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวัน เอาไปจัดการ อีกนัดเดียวตรงกลาง เรียบร้อย ไม่แม่นสักนิดเลย ไม่แม่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายานเนี้ย หลังจากปรับเป็น Large Cannon แล้ว damage แรงมาก แรงเกินต้านอะ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูกระสุนด้วย กระสุนจะหมดแล้ว เมื่อกี้ไป explore มาใช่ไหมครับ ไป explore เครื่องหมายงง อันนี้จะเป็น quest exploration เราก็จะได้เงินเพิ่ม ตอนนี้อัปเกรดยานนี้ อาจจะอัปเกรดทำอะไรดี อ่ะ point defense system เพิ่มเนาะ จะเป็น damage เสริมให้เรา แล้วก็เป็นที่ป้องกันเสริมให้เรา งั้นเดี๋ยวเราจะทำดีไซน์ที่โฟกัสกับ medium reactor นะ โหยานแม่ง แปลกๆอะแต่มันสวยสวยแปลกๆเนาะ โอเคผมว่าเราพร้อมแล้วที่จะไปทำ quest ใหญ่อันนั้น เราจะไปทำ quest Ratio Hero Station ก่อน เพื่อที่จะรับเงินแล้วก็ มีที่ที่เราจะขายของได้ เยอะมากเลยเนี่ยครับ4คนเราจะไหวไหมพุ่งไปก่อนเลยด้านหน้า อย่างแรกจัดการ Point Defense Platform ก่อนเลย อันนี้จัดการ โอเคได้ไหม วันนี้ถูกโจมตีหนักเลย โดน2ด้านเลยอ่ะโคตรไม่ชอบเลยอ่ะ เอาแบบนี้ก่อนอ่ะหันหน้าไปแบบนี้แล้วก็ให้อันนี้จัดการอันนี้ โอ้แต่ด้านหลังถูกโจมตีอย่างหนัก อันนี้ ตีคอกพิท ได้ไหม ไม่ได้ หรือว่า โอเคอันนี้ป้องกันดีละ แต่ว่าอันนี้มันเป็น แค่ point defense อะ damage มันไม่เยอะ damage มันไม่เยอะเท่าเลเซอร์ แต่เหมือนเลเซอร์มันเนี่ยจะถูกบังด้วยสถานีนี้สถานีใหญ่ที่เราต้องช่วยเนี่ยแหละ งั้นก็โชคดีหน่อย อ่ะถอยกลับ มาจัดการ ขอร้องให้เกาะไม่แตกอ่ะ โอเคไม่ได้ละ หันหน้า ไปทางนี้ แล้วก็อันเนี้ยเอาไว้ป้องกัน หัวหนักเลยอะเนี่ย การต่อสู้เนี้ยหนักเลย อันเนี้ยได้ไหมเคลื่อนที่ได้ไหมหรือมันอ้วนเกิน โอ้โห ยากยากมาก ตอนนี้เราต้องไล่ตัวหนึ่งให้มันออกไปก่อนยานเราถูก damage เยอะมากนะครับ อันนี้ก็ตามไม่ทันอีก งั้นก็ให้มันจัดการนี้ไปก่อนแล้วกัน โดนสองด้านเลยไหวไหมเนี่ย มีใครเติมให้ไหมเนี่ย เติมกระสุนหน่อยเติมกระสุนหน่อย เติมกระสุนหน่อย damage หลักเราเลยเนี่ยกระสุนเนี่ย ยานเรายังถูกป้องกันอยู่ไม่เป็นไร ยานอันเนี้ยต้องมาละ เคลื่อนที่มาซะ ไปด้วยความเร็วสูงเลย โอเคจัดการได้ตัวหนึ่ง แต่เนี้ยเริ่มจะหันไม่ได้แล้วอวบเกิน โอเคหันหลังได้อยู่ หันหลังได้อยู่แต่พุ่งหน้าไม่ได้ ถ้าจัดการ reactor มันได้นะเราก็ชนะแล้ว โอเคยานอันนี้ ได้ไหม โอเค โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะ เหลือพวก Defense Platform พวกนี้นะที่ต้องจัดการ แต่เราทำได้ ทำได้ เราล่อสองตัวนั้นออกมาได้ น่ากลัวมากบอกเลย แต่เหมือนเรายังซ่อมแซมไม่ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้เพราะเรายังไม่ออกคอมแบทมั้งนะ ไม่เป็นไรเก็บของก่อน เรายังไม่ออกคอมแบทอ่ะดิเราเลยซ่อมไม่ได้ งั้นทำไงดี Cannot modify or repair ships while in combat ใช่เรายัง in combat อยู่เรายังอยู่ในโซนของการต่อสู้นะครับ งั้นสงสัยยานเนี้ย จะต้องจัดการให้ละ ยานนี้ต้องเป็น ยานเซเวียของเรา แต่เดี๋ยวมันออกไปไกลๆก่อนเผื่อซ่อมได้ โอเคถ้าออกไปไกลกว่านี้ซ่อมได้นะ แต่ว่าถ้าเข้าไปใกล้อะซ่อมไม่ได้ เดี๋ยวเราซ่อมพวกนี้ให้หมดเลย ต้องการทรัพยากรเพิ่มเพื่อซ่อม อย่างนี้ซ่อมไม่ได้ อย่างนี้ต้องเป็นยานจัดการละ4 point defense สู้กับ ยานเลเซอร์ เข้าไปใกล้ๆเลยไม่มีปัญหาเลเซอร์เรารับ damage ได้อยู่แล้วเอ้ไม่ใช่สิ shield generator เรารับ damage ได้อยู่แล้ว เพื่อแก้โดยเฉพาะเลยพวกนี้ เนี่ย shield generator จะแก้เลเซอร์ได้โดยเฉพาะเลยนะครับผม ต่อหน้าต่อตาสู้ได้เลย เนี่ยแล้วเราจะเห็นว่ามันจะส่ง2ก้อนแล้วแทนที่จะส่งแค่ก้อนเดียวใช่ไหมครับ Energy มันก็จะ refill เร็วมาก แต่ถ้ามี crew เพิ่มก็ดี Point Defense System Shield Generator ของเราเนี่ย ยานเนี้ย MVP จริงๆ ยานนี้ MVP เลย ยังซ่อมไม่ได้อยู่นะ ขอแค่หวังว่าไม่มีโจรสลัดอยู่ๆก็บินมาแค่นั้นก็พอ ชนะแล้ว ซ่อมได้แล้วจ้า อย่างแรกเลยซ่อม thruster ก่อน แล้วก็ให้เก็บทรัพยากรที่อยู่ข้างนอกนี้ให้หมด เก็บทรัพยากรมาเราจะได้ซ่อมได้ วิดีใจมากเลยเนี่ย โอ้ โจรสลัดหนีก่อน เก็บของมาซ่อมก่อน ดีใจมากเลยนะเราทำได้ โจรสลัดก็ไล่เล่น โอเค อันนี้ก็รีบซ่อมได้หมดแล้วเพราะเราเก็บทรัพยากรมาพอนะครับ โอ้โห ไฟเมื่อกี้หนักแน่นมาก เราขาดอะไรก่อนกับไฟเมื่อกี้เราต้องดูนะครับผมว่าเราขาดอะไรไป เราทำอะไรพลาด เดี๋ยวอันนี้เรียกกลับมาก่อนไม่มีปัญหาให้อันนี้เก็บคนเดียว สิ่งที่พลาดก็ น่าจะตรงที่เรา defense ด้านหลังไม่ดีนะครับผม ก็เลยโดนแบบ โดนเล่นเลยอะ ไม่ดีเลย เดี๋ยวนี้ยังเก็บของได้อยู่ เก็บให้หมดเลย แล้วก็ให้อันนี้เก็บด้านหน้าด้วยได้ไหม เพราะว่าที่เก็บของอีกอันหนึ่งไม่พอ เนี่ยหลังจากเราส่ง quest เนี้ย เราจะอัปเกรดยานได้เต็มที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัปเกรดยานแบบใหม่จะเป็นยังไงในตอนหน้าแล้วกันนะครับผม ตอนเนี้ย หัวใจผมรับไม่ไหวแล้วพอดีกว่า <laughs> เดี๋ยวพอไว้ก่อน โอเคครับ ก็ เดี๋ยวจบก่อนนะครับสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันในตอนหน้านะครับผม ขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ